คือถ้าเป็นตอนแรกๆที่หัดแต่งก็คืออย่างที่ทุกคนน่าจะเคยเห็นแล้วแหละก็คือเราไม่มีไซส์ตัวเล็กอยู่ตอนนั้น แล้วก็เลยไปซื้อเสื้อผ้าผู้หญิงใส่แล้วใส่แล้วเอ้ยมันก็ดูทรงเข้ากับสรีระเราดีเลยก็เลยซื้อมาเรื่อยๆครับผมช่วงนั้นคนอาจจะมองแปลก ตอนนี้ผมว่ามันเป็นปกตินะใครๆเขาก็แต่งเรื่องแบบเรื่องเสื้อผ้าเรื่องแฟชั่นผมว่า เดี๋ยวนี้น่า open กันมากขึ้นเลย ผมเนี่ยชอบ mix ตามสี
ค่ะ
เออ ถ้าจะโทนเหลืองโทนร้อนก็ให้มันโทนเหลืองโทนร้อนไปหมดเลยดำก็ดำขาวดำดำไหมหรือว่าแบบถ้าอยากฉูดฉาดก็ไปแดงเลย ถ้าอยากแบบทึมๆหน่อยเขียวๆหน่อยก็จะพยายามให้โทนมันไปด้วยกันครับเป็นคนชอบแต่งแบบตามสี ผมว่าคือแต่งอะไรแล้ว happy ตัวเอง happy ตัวเองมั่นใจตัวเองมีความสุขก็พอแล้วเราที่จริงบางทีเราไม่ต้องไปนิยามก็ได้นะว่านี่คือการแต่งตัวแบบไหนแบบไหนคืออ่ะโอเคเรานิยามได้เพื่อแบบอย่างเช่นวัน formal วัน formal อะไรอย่างเงี้ย ผมว่าแล้วแต่สำหรับผมบางทีผมก็ไม่ได้นิยามแล้วนะว่าแบบ ต้อง Unisex เท่านั้นหรือเราต้องเนี้ยบเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเรารู้สึกว่าเราแต่งเราให้เกียรติสถานที่แต่งแล้วมันถูกกาลเทศะแล้วฉะนั้นก็อยากแต่งอะไรก็แต่งไปเลย เดี๋ยวนี้มันทุกคนสามารถเข้าถึงแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพวกเทรนด์พวกแฟชั่นได้เรื่อยๆนะผมว่าแบบทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นแบบ
แฟชั่นเออ
Instagram TikTok Facebook YouTube Google Pinterest อะไรอย่างเงี้ยครับผมเวลาผมหาบางทีหัวตื้อๆเราก็ search จากตรงนั้นเหมือนกันเพื่อที่หา inspiration ใหม่ๆพวกแฟชั่นก็ open นะ
เออใช่ เรื่อยๆไม่ได้แบบตามแบบอันนี้อันใหม่ก็ต้องมี
ก็เลย เออเราบางทีเราไม่ได้ตามมากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยตามแต่เข้าครัวถ้าเป็นแฟชั่นครัวก็ยังตามหน่อยช่วงนี้
ตาม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ